วันนี้ก็จะมาสอนลงเกม รถนะครับผม ก็ให้โหลดเกมนี้มานะครับ นี่ชื่อเกมข้างบนเลย แบบนี้นะครับ เกมพวกนี้ อย่างแรก ผมจะไปนี่ก่อน ให้ทุกคนกดตามผม นี่พิมพ์ชื่อนี้ นี่ครับ ชื่อนี้ครับ โอเค กดตรงรูปแรกเลยครับ นี่รูปแรกกดไป แล้วก็กดติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเครับชมคลิปกันเลย ก็ตามนี้นะครับผม ให้ไปหาช่องนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาดูครับ กดตรงนี้ครับ นี่คือแอปโปรเกมนี้นะครับ เกมนี้ เกมข้างล่างเลย เกมนี้ผมจะทิ้งชื่อเกมข้างล่างนะครับ โอเค กดไปในลิงก์นี้ กดไปครับ โอเคครับ พอ กดเข้ามาแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดเสร็จมันจะให้ติดตั้งแอปนี้ครับ ผมจะไปดู แอป แอปนี้เลย แอปนี้ นี่ อ๋อ เกมนี้ แอปนี้ครับ แอปนี้นะครับผม แอปนี้ แอปนี้ ได้แอปนี้มากดเข้าไป โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะลบแอปนี้ไปนะครับผม ผมจะลบแอปนี้แล้วให้ทุกคนทำใหม่นะครับผม ให้ให้ไปลบลบเกมหลักก่อนนะครับผม โอเค ลบก่อน ลบก่อน ทำใหม่หมดเลยครับ ผมจะได้สอนคนดูไปด้วย โอเค สอนคนดูไปด้วยไง
โจ๊กแม่งไปไหวสินะ
ไปไหน
ขึ้นไปเอารถ
ผมจะทำใหม่แล้วนะครับผม
บน
โอเค เดี๋ยวผมจะย้อนไปตรงนั้นเลยนะครับผม
ก็ไปจะที่
บางมัน
กดเข้ามาแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ
มันติด
โอเค กดดาวน์โหลดไปก่อน ดาวน์โหลด
ขอไปถึงเอายางเลือดนะยางบางทำมาค้า ไม่ทำหรอก
ให้ผมจะทำตอนโหลดดาวน์โหลดเสร็จเลยกันนี่ นี่ครับผม ใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ กดไปที่ดาวน์โหลดเสร็จเลย กดไปที่ดาวน์โหลดเสร็จอะ
จับได้แล้วมั้ง
นี่ ไป กดไปที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วอะ กดไปครับ รอครับ
จูนมานี่ไง
ไอ้นั่นมันเยอะอะชาวบ้านบอกแล้ว
โอเคครับ ก็รอกันไปก่อนนะครับผม
คนต่างด้าวทำไม มีกำมันเยอะ
มันนี่แป๊บนึง มันดูที่ทุกมีตัวอะไรไหม
ก็ต้องรอโหลดสภาพแวดล้อมนะครับแวดล้อม
เอาไฟมาส่องดูมีตัวไหม
มันตัวตัวต่อตรวจสอบ
ไฟ
ไว้ ต้องรอไปก่อน
ตาเปล่าไม่เห็นหรอก
รอก่อนครับ
ว่ามีตัว มันเห็นได้ไง
ไม่เอาไฟมา
ให้มันช้าเนี่ย โอเคก็รอไปก่อนนะครับ ผมจะตัดตอนเสร็จเลยแล้วกัน เสร็จโหลดจากตรงเนี้ย
มันถามว่าเองไงตรงนี้ตาตาตา
เออ
โอเคครับผม
ให้ดูว่ามีตัวไหม
ก็
เห็นนั่นฟังตัวแล้วเราไปจุ่ม
ก็จะได้ตรงนี้มานะครับ กดไปติดตั้ง
ดูที่มัน
นี่กดติดตั้งไปนะครับผม กดติดตั้ง รอครับ กดติดตั้งรอก่อนครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลิงก์ ลิงก์ ลิงก์โปรนี้นะครับผม
เป็นพวกต่างดาว
แล้วก็ลิงก์ชื่อเกมครับ
อืมแล้วก็เอามา
มันมาโย
เฮ้ย ไม่ต้องโหลดก็ได้ครับ เดี๋ยวโหลดในนี้ตามผมเลยไม่ต้องทิ้งชื่อเกมครับ
มันมีงานเยอะแล้วไม่มีปลาแบบนั้น
มันมีให้โหลดในแอปนี้ครับ นี่แอปโปรตรงนี้ พวกเราจะไม่ต้องไปโหลดในพวก Play Store
มีก็อยู่มากแล้วเนอะห้าสิบกว่านะ เป็นหลอง
นี่เลย นี่นี่
พูดอะไรนะ
นี่เลย นี่เลย รอโหลดเสร็จครับ ใครไม่เข้าใจอะไรก็ ก็คอมเมนต์ได้แล้วนะครับ ใครไม่ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปหน้านะครับผม ใครไม่ได้อะไร ใครไม่ได้อะไรก็บอกผมนะครับ กดเปิดครับ กดเปิดเลย
อืม
กดเปิด
ที่เสื้อเข้าไปมั่วนี่ทำไมเหรอ
กดเปิดครับ เปิด
เลือดนอกมั้ง
กดตรงนี้ครับ
อืมตายวันเสาร์นี้
นี่เลย
วันนะคะ
ไม่ไม่กดไม่ได้นี่ กดนะครับ กดตรงข้างล่างครับ กดไป
มีคนนี้
กดตรงกลาง กดอนุญาต โอเคครับ แล้วมาเด้งหน้านี้ก็ให้กดเปิดแล้วครับ กลับ กดตรงนี้ครับ ให้ขึ้นแบบนี้ค่ะ กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้เลย กดตรงนี้เลย โอเคก็รอโหลดสักพักหนึ่งนะครับผม เน็ตเกี่ยวกับเน็ตกับเครื่องนะครับผม
อืม
ว่าใครจะโหลดเร็วโหลดช้า
แล้วก็ไปปูนที่ไปพวกเรา
ของเขาพวกไหนนะ
พวกเราตามนี้
ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็มาคอมเมนต์ได้เลยครับ คลิปหน้าผมจะได้สอนใหม่ โอเคนะครับผม ใครไม่ได้อะไรก็ คอมเมนต์ไว้เลย คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ใครไม่เข้าใจอะไร แต่คลิปหน้า อาจอาจ ใครไม่เข้าใจผมจะลงคลิปสอนนะครับผม นี่พอโหลดเสร็จแล้วมันจะให้ติดติดตั้งเกมครับ ให้ติดตั้งเกมครับ นี่ รอโหลดครับ โอเค รอก่อนครับ
ใหญ่ทั้งนั้น
คนมาไหน
แล้วก็รอไปก่อน
ขับสองแสน
ก็รอมันโหลดนะครับ นี่ได้แล้วครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนอย่าเพิ่งเปิด กดเปิดนะครับผม กดออกครับ กดตรงนี้ครับ บางคนก็ไม่มีครับ แล้วกดกดเข้าเกมครับ นี่ครับรอก่อนนะครับผม ก็จะรอ นี่มันขึ้นแบบนี้นะครับผม กดเหมือนเดิม C เนี่ย C C เนี่ย โอเค กดไป C ขึ้นต้น C ขึ้นต้นนะครับผม เข้ามามันจะมีเงินห้าล้านให้นะครับผม มั้งนะครับ
แต่ละอาจารย์จริงๆ
ห้าล้านบวกห้าล้านบอกผมเห็นคลิปอื่นเขาทำ ลองทำดู
ฟ้า
มันป้าแม่ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวผมมากดดูนะครับผม ผมบอกเดี๋ยวผมจะซื้อรถโชว์เลยนะครับผม ถ้าได้จริงอะครับ ผมจะซื้อรถโชว์เลย ถ้าซื้อรถได้จริงอะนะ
งาดำมีกินร้อนมาหมาตัวเยอะนะ
โอเคครับรูปหน้ารถมาแล้ว เงินจะมาหรือเปล่า โอเคครับ เงินมาไม่รู้จะซื้อรถได้เปล่าครับ กดดูกันนะครับ นี่กดตรงนี้ครับ นี่ซื้อรถ นี่ มันก็ให้ซื้อนี่วะ เฮ้ย ทำไมทุกคันศูนย์บาทหมดอะ พวกเราจะหารถสปอร์ตกันนะครับผม งานยาวไกล โอเคครับ ถึงแล้วครับ ในสปอร์ตก็ประมาณห้าหกคันครับ ห้าหกคันนะครับ สปอร์ตอะ คันนี้มันก็ไม่ดีนะ นี่ผมเอาคันสุดท้ายเลย นี่นี่ โอเคครับ ให้กดตรงนี้เลยครับ ใครเอารถออกนะครับผม เรากดตรงนี้ครับนี่กดเลยกดไปเลย กดไปเลย โอเคครับก็ได้รถมาแล้วใช้จริง สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับผม จะไปดูแต่งชุดครับผมมันจะได้หรือเปล่า โอเค ได้มั้งเนี่ย จะได้หรือเปล่าครับต้องมาดูกัน ไว้นี่ดีกว่าครับ มันเท่ๆดี เฮ้ยซื้อได้เปล่า เฮ้ยทุกคนซื้อได้ครับผม โอเคครับ ถือว่าได้นะครับผมแต่ไม่รู้จะเล่นได้เปล่า ผมทายนะครับผม ผมชอบถอดเสื้อ โอเค กางเกงอันนี้แล้วกัน โอเคครับ โอเคครับผม คลิปหน้าจะมาสอนเข้าเกมกับเล่นเพื่อนๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมกดกระดิ่งจะได้ไม่รับ จะได้รับชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ จบแล้วนะครับผม ใครไม่เข้าใจแล้วก็ คอมเมนต์ได้เลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ